นี้นะคะมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีทั้ง 16 คณะเนี่ยนะคะก็ รับรายงานตัวนักศึกษาก็มาสมัครเรียนแล้วก็รายงานตัวเนี่ยตั้งแต่วันที่ 24 วันนี้ 25 ก็เป็นวันที่ 2 ที่รับรายงานตัวเนี่ย วันละหลายพันคนทีเดียวนะคะแล้วก็จะทราบเลยว่าเรายังรับสมัครไปจนถึงวันที่ 4 มิถุนายน ซึ่งเป็นวันเปิดเรียนนะคะแล้วก็ ทำการเรียนการสอนแล้วก็มีปฐมนิเทศ กิจกรรมไหว้ครูอะไรต่างๆเนี่ยมันนักศึกษาก็จะทราบกระบวนการทั้งหมดของภาคการศึกษาที่1/2568 แล้วก็มีหลายๆคณะแล้วเนี่ยนะคะที่จำนวนนักศึกษาเนี่ยเต็มแล้วเนี่ยก็ นักศึกษามาสมัครก็เลยจองเป็นของปี 69 นะคะ
อยากจะให้ฝากถึงน้องๆนักศึกษาใหม่ในฐานะ BTU Family นิดนึงค่ะ
ก็ อยากให้น้องๆเนี่ยนะคะมาสมัครเรียนแล้วก็เป็นครอบครัวของกรุงเทพธนบุรีก็เป็นครอบครัวขนาดใหญ่ที่มีความรักให้ต่อกันคณาจารย์ลูกศิษย์เนี่ยนะคะมีความรักปรารถนาดีแก่กันแล้วก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นผู้ที่มาเรียนแล้วก็จะประสบความสำเร็จทั้งในด้านการเรียนด้านอนาคตการทำงานแล้วก็ด้านชีวิต ต่างๆในปัจจุบันและก็ในอนาคตนะคะ